สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะเริ่มต้นจากสถานะคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ในเดือนเมษายนนี้พลังงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ จะดูกันค่ะ <coughs> ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที ค่ะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเอง ใบแรกออกมาแล้วนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญค่ะ เก้าถ้วย The Fool เจ็ดไม้เท้า Knight of Pentacles และ The Sun พลังงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อืม นะคะ แต่ในช่วงเดือนเมษายนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากอยู่ อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว อยากทำอะไรเพื่อตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนั้น เหมือนกับว่าคุณเหนื่อยกับเรื่องภาระการงานนะคะ เรื่องของครอบครัว คุณก็เลยอยากจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรืออยากจะทำอะไรด้วยตัวของคุณเองนะคะ มากกว่า บ่งชี้ว่าพลังงานของคุณไม่ได้แย่นะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ แค่เหนื่อยกับเรื่องของหน้าที่การงานที่มีเข้ามานะคะ ก็เลยอยากที่จะมีเวลาเป็นของตัวเอง ซึ่งการงานคุณค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าการเงินคุณยังไม่ได้เยอะตามอัตราของการงานสักเท่าไหร่นะคะ การเงินเลยยังดูนิ่งไปนิดนึงนะคะ ได้แบบจำกัดนั่นเองนะคะ ช่วงสุดท้ายไปปลายเดือนน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะมีในเรื่องของการเป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียง มีอะไรเข้ามานะคะ ทำให้คุณมีความสุขได้ในช่วงประมาณปลายปลายเดือนเมษายนนั่นเองอ่ะ มาดูว่าพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธนูเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่เดทค่ะ ห้าเหรียญ Justice <clears throat> King of Cups Five of Wands และ Two of Swords พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการจบสิ้นภาระอะไรบางอย่างนะคะ หรือการเขาเรียกว่า มีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามา อาจจะบางรายอาจจะเป็นลักษณะของการเอ่อออกจากงานก็ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ทีนี้ พลังงานของคุณเนี่ย คนรักคู่ครองของชาวราศีธนูอะนะคะ ถ้าจะมองว่าเป็นพลังงานที่ ด้อยกว่าคุณคุณชาวราศีธนูก็ได้นะคะ เพราะเรื่องงานเขาน่าจะมีปัญหา มีสภาวะอะไรบางอย่างที่อึดอัด ทำให้การเงินเขาก็ค่อนข้าง มีปัญหาไปด้วยนะคะ ระวังที่เขาอ่ะจะหาเรื่องหาราวหรือเหวี่ยงวีนคุณนะคะ ส่งผลทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายจากคำพูดคำจา เพราะบางทีเขาเจอกับเรื่องหนักๆเข้ามานะคะ เจอกับสภาวะอะไรที่มันไม่ได้สบอารมณ์ ถ้าคุณคุณชาวราศีธนูไปพูดอะไรที่มันจี้ใจดำเขา มันก็จะทำให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าของขึ้นขึ้นมา แล้วก็ส่งผลว่าหาเรื่องทะเลาะกับคุณคุณชาวราศีธนูได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น ในพีเรียดนี้ห่างกันน่ะจะดีกว่า อย่าอยู่ใกล้ชิดกัน เพราะอยู่ใกล้ชิดกันจะได้รับพลังงานด้านลบของคนรักคู่ครองของชาวราศีธนู มาดูพลังงาน ความสัมพันธ์ของคุณดีกว่านะคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเช่นไร Three of Pentacles ค่ะ เด็กถือ เด็กถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า สิบเหรียญ สองถ้วย และ The Fool อืม ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าจะให้ ถ้าจะให้แบบไปในทิศทางที่ดีอาจจะต้อง เอ่อ มีเกณฑ์ ไปตะเปลี่ยนบรรยากาศต่างถิ่นต่างที่ ชักชวนกันไปเที่ยวทะเลก็ได้นะ ชักชวนกันไปเที่ยวภูเขาหรือเที่ยวทะเลก็ได้นะ แต่หน้าร้อนอย่างนี้บางทีก็ ไปทะเลก็ร้อนมากนะ เพราะฉะนั้นไปน้ำตกก็บางทีก็อาจจะไม่มีในแง่ของน้ำไหลสักเท่าไหร่ แต่มันบ่งชี้ว่าให้เปลี่ยนสถานที่ ถ้าเปลี่ยนสถานที่แล้วความสัมพันธ์เนี้ยจะดีขึ้น จะพูดคุยกันได้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในแง่ของการงานของชาว เอ่อ คนรักคู่ครองชาวราศีธนูอะนะคะ ถ้าจบจากงานเก่าแล้วมันมีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีแนวโน้มอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคุณชาวราศีธนูสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ หรือว่าแนะนำช่องทางอะไรให้กับคนรักคู่ครองได้นะคะ ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นนะคะ จากที่เคยอารมณ์ขึ้นเหวี่ยงวีนเก่ง หรือว่า ฟาดงวงฟาดงาเก่งนะคะก็จะเริ่มเบาลงก็จะเริ่มเบาลงสื่อสารกันดีขึ้นใช้คำพูดที่มันเป็นภาษาดอกไม้กันมากขึ้นนะคะถ้าเกิดในเรื่องของการงานใหม่ๆมีเข้ามานะคะแต่บ่งชี้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะพัฒนาได้ด้วยด้วยดีแหละนะคะจะหวานชื่นกันได้เหมือนเดิมให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปต่างถิ่นต่างที่อาจจะ เขาเรียกว่าไปเปลี่ยนดวงก็ได้นะเที่ยวเปลี่ยนดวงค่ะเดินทางไปข้ามเกาะก็ได้ค่ะไปเหยียบอีกแผ่นดินหนึ่งนะคะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ ในสถานที่แห่งนั้นกลับมาแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาหรือมีงานดีๆที่เป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรเข้ามานะคะมาพลิกชีวิตมาเปลี่ยนสถานการณ์มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยบางทีการเงินกับการงานมันก็ มีส่วนอยู่เหมือนกันนะถ้าการเงินแย่การงานแย่ความรักเนี่ยถึงแม้ว่าจะพยายามทำให้ดีอ่ะเดี๋ยวบางทีเรื่องราวที่มันเข้ามารบกวนจิตใจอ่ะมันก็จะทำให้ หลงลืมแล้วก็มาหาเรื่องทะเลาะกับคนรักกันได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามรักษาระดับความ สมดุลระหว่างงานกับเงินให้ไป ในทางเดียวกันเห็นไหมไพ่ยังบ่งชี้เลยบอกว่าให้ไปเปลี่ยนบรรยากาศแต่นี่ไพ่ Oracle บอกว่าให้ไปทะเลนะอืม ไปทะเลนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหากันแต่ยังคงอยู่ด้วยกันค่ะยังไปด้วยกันอยู่นะไม่แยกจากกัน บางครั้งอาจจะต้องลด คนหนึ่งอาจจะต้องลดอัตราตัวเองลงเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ อ่านะแนวโน้มของไพ่ Oracle ออกมาว่าดีนะคะ อดทนต่ออีกนิดนึงค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีทางลัดเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นคลี่คลายมากขึ้นลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะคะ ชักชวนกันไปเที่ยวทะเลข้ามเกาะไปเหยียบอีกแผ่นดินหนึ่งแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานขอให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณคุณชาวราศีธนูในสถานะของคนที่มีคู่นั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึงพลังงานของคนคบคนคุยนะคะ มาดูซิว่า เรื่องราวของคุณเป็นเช่นไร Page of Wands ค่ะ Ten of Swords Ace of Swords Chain Knight of Wands และ Death โอ้เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ เพื่อนๆชาวราศีธนูในสถานะคนคบคนคุยน่าจะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ เรียกได้ว่า ตัดสินใจแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวละอะไรประมาณนี้เพราะว่าทนเจ็บมาเนิ่นนานแล้วนะคะสิ่งที่คุณทุ่มเทไปหรือสิ่งที่คุณให้ไปมันไม่ได้รับการตอบสนองกลับมาในหนทางที่คุณ อยากให้เป็นนะคะคุณมีความรู้สึกเจ็บปวดคุณอดทนกับเรื่องราวต่างๆมาเนิ่นนานแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันถึงจุดที่ คุณควรที่จะยุติหรือว่าหยุดความสัมพันธ์แล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยพลังงานของคุณโชว์มาแบบนี้นะคะอ่ะมาดูซิ แล้วพลังงานของเขาล่ะเป็นเช่นไรนะคะ Queen of Swords ค่ะ Two of Chalices Seven of Chalices Queen of Wands Ten Ten of Wands และ The Empress ค่ะอืม พลังงานเขามันเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้อ่ะเป็นพลังงานของคนที่มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ เขาก็พยายามที่จะ เก็บทุกๆคนไว้ในความสัมพันธ์ ไม่พยายามที่จะตัดใครออกไปแต่คุณคุณชาวราศีธนูน่าจะไม่อยากจะเป็นตัวเลือกอีกต่อไปแล้วอะนะเพราะว่าดูเหมือนตรงนี้เหมือนคุณเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยความความรู้สึกที่คุณไม่ได้เต็มอกเต็มใจสักเท่าไหร่แล้วก็เขาก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ในทุกๆตัวเลือกที่เขามีอ่ะให้มันไปในทิศทางเดียวกันให้ได้แต่เหมือนกับคุณคุณชาวราศีธนูเริ่มถึงจุดอิ่มตัวแล้วอ่ะคือมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะได้เจอเจอใครที่ให้ความสำคัญกับคุณเพียงคนเดียวมากกว่าที่คุณจะต้องมารอขอเศษเวลากับคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะในชีวิตอ่ะ อืมนะคะแปดเหรียญค่ะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ก่อนซิเป็นเช่นไร King of Wands The Star Strength Three of Swords และ Ace of Swords ถ้าคุณยังคุณยังตัดสินใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ย หรือรอคอยทำให้เขาเนี่ย ได้เกิดการปรับปรุงตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรพวกนี้ก็คงยากนะเพราะไพ่มันขึ้นว่ามันเป็นรักซ้อนรักแทรกอยู่ตลอดเวลาแล้วมันมีแต่ความเจ็บปวดตามหลอกหลอนคุณอยู่ตลอด เขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรมถ้าเขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรมปุ๊บเนี่ย คนที่รอแล้วทนทุกข์อ่ะก็ควรจะเป็นคุณคุณชาวราศีธนูอ่ะที่จะต้องรอบนความทุกข์ที่เขาไม่ยอมที่จะยุติเรื่องของตัวเลือกที่โผล่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา อืมมาดูไพ่ Oracle สิจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่การเดินทาง ไพ่มันเหมือนว่าเป็นวิบากกรรมกุญแจล็อกเลย นะคะ เนี่ยมันเป็นความจอมปลอม ความสุขที่ให้มาเหมือนภาพฝัน อืมนะคะ ความสุขที่ให้มามันเป็นเหมือนภาพฝัน เป็นมายา คุณลองไปตัดวิบากกรรมจากเขาดูนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณมาพบมาปะมาเจอมาเจอเขา มันเกี่ยวเนื่องจากบุญบุญบุญธรรมกรรมแต่งวิบากกรรมในอดีต ที่ผ่านพบมานะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาพูดมันเป็นมายา มันเป็นความสวยหรูที่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะ ไม่ได้ปรากฏขึ้น เป็นเรื่องจริงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิมานต่างๆที่เขาวาดไว้ให้ มันก็แค่ลมปาก มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างจริงๆจังๆ มันก็เลยไม่แปลกที่ชาวราศีธนูในสถานะนี้เกิดมีความคิดที่อยากจะตัดสินใจ อยากจะยุติความสัมพันธ์เพื่อที่จะไปเริ่มใหม่กับคนที่ใช่จริงๆ เหมือนเขาเข้ามาเขาก็ยังไม่ได้ใช่สำหรับคุณอย่างเต็มร้อย เพราะเขายังเปิดโอกาสให้ตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับชาวราศีธนูในสถานะนี้แล้วค่ะ จะจบหรือจะอยู่ จะอยู่หรือจะไปขึ้นอยู่กับตัวคุณ ถ้าไปคุณก็ต้องตัดจบความสัมพันธ์ แต่ถ้าอยู่คุณก็จะเจอกับเรื่องราวที่มันหลอกให้คุณ มีความสุขไปวันๆ จะอยู่กับความสุขเหล่านั้น หรือจะอยู่กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดค่ะ มาถึง part ของคนโสดแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานของคนโสดชาวราศีธนูเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ King of Pentacles ค่ะ The Emperor Ace of Swords Five of Wands Chariot Knight Knave of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้านั่นเอง มันเป็นพลังงานที่ดีนะ พลังงานที่ดีในแง่ของการงานนะคะ การทำงาน การ การเงินนะคะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ แต่ในด้านของความรัก ยังไม่ใช่พลังงานที่ดี เพราะว่ามันยังไม่ได้โชว์ถึงในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในด้านของหน้าที่การงานคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ ได้ทำได้ทำอะไรที่แบบว่าควบคุม control หรือมีลูกน้องมีบริวารนะคะ ระวังจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับบริวาร หรือความคิดเห็นต่างๆมันไม่ลงรอยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามา ชาวราศีธนูจะสามารถฝ่าฟัน ปัญหาต่างๆเนี้ยไปได้นะคะ ระวังที่จะมีปัญหากับลูกน้องและบริวารแค่นั้นเองนะคะ โปรเจกต์ใหญ่ๆหรืองานอะไรระยะยาวมีเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความเข้มแข็งมั่นคงในแง่ของเงินทอง ผู้ใหญ่เพศชาย ผิวสองสีค่อนไปทางขาว ให้คุณประโยชน์ที่ดีในแง่ของการเงินกับชาวราศีธนูนะคะ เอามาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้มีความรักเข้ามาหรือไม่นะคะ มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือไม่ The Moon ค่ะ Three of Pentacles ค่ะ Ace of Cups Knight of Wands Ace of Swords และ Temperance ค่ะ อืม ปรากฏว่ามีคนสนอกสนใจคุณนะ แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ สถานะยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ หรือเป็นลักษณะของการที่มีความรัก คนคุยแอบแฝงอยู่แล้ว แล้วเขาก็อาจจะมีใจให้กับคุณคุณชาวราศีธนูด้วยนะคะ อาจจะชอบคุยชอบสื่อสารกับคุณนะคะ แต่ตัวเขาเองยังเป็นคนที่ไม่นิ่งอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเรื่องราวปกปิดซ่อนเร้นอยู่ตลอด แล้วคนคนนี้ชื่นชอบชาวราศีธนู อาจจะทำงานอยู่ใกล้กัน หรือเป็นคนที่ผ่านมาผ่านมาทางสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ มีแนวโน้มที่เขาจะเข้ามาพูดคุยสื่อสารมาทำความรู้จัก แต่ยิ่งรู้จักก็ยิ่งมีความรู้สึกประทับอกประทับใจในตัวคุณมากขึ้นมากขึ้น แต่ด้วยตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่ายังเผื่อเลือกอยู่ ยังไม่ยังไม่ได้โฟกัสกับใครอย่างจริงจริงจังๆเขาก็ได้แค่ชื่นชอบคุณปลื้มอกปลื้มใจคุณ แต่ถ้าแสดงตัวออกไปเยอะแล้วเดี๋ยวชาวราศีธนูเกิดทุ่มเทมาที่เขา เขาจะอ่ายั้งได้ลำบาก เพราะตัวเขาเองก็น่าจะมีคนคุยบางคนแอบแฝงเอาไว้ก็เป็นได้ค่ะ มาดูแนวโน้มว่า อนาคตจะเป็นเช่นไรในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้ สองเหรียญค่ะ สี่เหรียญ สี่ถ้วย สามเหรียญ Emperor ค่ะ King of Wands และ Knight of Wands ในความสัมพันธ์นี้อาจจะได้พูดคุยคุ้นเคยกันสื่อสารกัน แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าไปถึงหัวใจของกันและกันนะคะ เพราะว่าคุณคุณชาวราศีธนูอาจจะตั้งกำแพงไว้ก็เป็นได้นะคะ ตั้งกำแพงไว้ว่ามีสเปคอยู่ในใจแล้วคนที่เข้ามาหาฉันก็จะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพที่เหนือกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะจะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งที่หรือโปรไฟล์ที่เจ๋งกว่า ถ้าไม่เจ๋งกว่าปุ๊บเนี่ยคุณก็แค่พูดคุยสื่อสารแต่คุณจะไม่พาเขาเข้ามาในชีวิตของคุณคุณชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะชื่นชอบคุณนะคะ หรือถ้าคุณชาวราศีธนูรู้ตัวคุณชาวราศีธนูก็ ยังไม่ไม่เปิดใจให้กับคนคนนี้ง่ายๆ เพราะว่าดูแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวลึกลับซับซ้อนแอบแฝงซ่อนเงื่อนไว้อยู่ตลอดเวลานะคะ คนเราที่จะคิดรักกันหรือจะ จริงใจจะคบกันมันจะต้องเปิดเผย ทุกๆเรื่องให้แก่กันและกัน ต้องไม่มีความลับต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะคบเขาได้แค่เพื่อนนะคะเนี่ยเห็นไหมพลังงานมันโชว์มาว่ามันมีเหมือนมือที่สาม นะคะ อาจจะคบเขาไว้แค่เพื่อน หรือแค่คนรู้จักคนคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในแง่ของการงานนะคะ แต่คุณจะไม่พยายามเอาเขาเข้ามาในหัวใจของคุณคุณชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะยังต้องโสดต่อไป แม้จะมีคนเข้ามาแอบปลื้มคุณ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดคนคนนั้นยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ คุณก็ยอมที่จะโสดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะจบแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำค่ะ และฝากประชาสัมพันธ์กับไพ่ชุด Miracle of Life by อาจารย์แพทนะคะ ไพ่ชุดนี้นะคะ หลังไพ่จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นไพ่ Oracle ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ใบนะคะ เป็นไพ่ที่วาดด้วยศิลปินทุกๆทุกๆใบเลยนะคะอืม สามารถที่จะเอาไว้ใช้ทำนาย เป็นลักษณะของไพ่สามัญประจำบ้านทายตัวเองก็ได้นะอืมนะคะ มีชื่อไพ่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อยู่ในไพ่แต่ละใบ มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ใบพร้อมคู่มืออยู่ในนี้เลยนะคะ ในกล่องนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ของอาจารย์แพทนะคะ เข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิมพ์ด้วยกระดาษอาร์ตมันนะคะ สามร้อย แกรม ผิวสัมผัสรื่นมือค่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยเป็นไพ่ที่สามารถหาซื้อได้ที่เพจของอาจารย์แพทที่เดียวเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย